สัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ ณ บริเวณแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อวันชัย พลอยประดับ ผู้วายชนม์ ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณพ่อวันชัย พลอยประดับ ผู้วายชนม์ ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณพ่อวันชัย พลอยประดับ ผู้วายชนม์ และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อวันชัย พลอยประดับ ผู้วายชนม์ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ